อ่ากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวและฝั่งไทย ก็หลังจากอ่าลงมาแต่ป่าเนาะพี่น้องนี่ อันนี้ก็มาปั้นข้าว
เอาสบายดี
เอ่อสบายดี ฝากติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละเข้าอ่าซอง
ไปไปไป
ปั่นเขาพี่น้องเอ้ยลวก เอาเหรอสบายดีนะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้พัดเข่าเด้อพัดเข่าไม่เท่า
อ่า
โอ้เพิ่นได้เหล้าครอบได้นี่นี่บ่ทันได้เบิดไอ้
อ่า
กล้องตัวนี้
กองให้อีก
อืมสบายดี ปั่นข้าวเด้อมื้อนี้ จักสิได้ลอยบ่ลอย
อันครับ ได้จะได้จักลอยได้ไหม ละหานทุกคนก็แล้วแล้วอ่า บอลหนึ่งไปอีกบอลหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วแล้วกองที่หนึ่งยังอีกกองที่สอง อ่ามาเบิ่งนำกัน
Jangan try pai wa beli lu nyu wa che fa bang harwa.
อ่า
โยโซมาไงเขาไปเกียร์เลย มันมีกอกเดี่ยวกอกเยา
เอามาลองอีกอ่ากล่องนี้เนาะ กล่องเข่าตัวนี้สิได้ลายสำใดเมื่อกี้นี่ได้สามสิบสอบพี่น้อง กล่องน้อยๆเนาะ นี่ แล้วเพิ่นคอย อยู่บอนนี้แหละสิได้ลายสำใดเข่าอ่ากล่อง
โอ้แม่ก่อยนายนายแม่นี่ นี่ก็ใช่ไปก่อยแม่นี่ สี่ว่าแม่นี่กูได้ว่า สี่ก็ต้องเอาเนี่ย เราเอาเนี่ยจับตรงนี้ไปจับตัวตรงนี้ก็จับตรงนี้ไปที่ ไปเนี่ยเอาเนี่ย เอาจะพาเด้อจะพาเด้อ
เอา ฮะ
ไอ้จอมสาวๆแล้วเต้า
นายเตะแต่ว่า
อืม
โอเค อ้าว เนี่ยขึ้นรถแล้วบัดนี้
หนักบ่
เออประมาณ กระสอบหนึ่งก็ประมาณอ่า บางทีสามสิบสามสิบโล อืม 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 ฮะ เออไปเลย
นี่ละไหนละไปก่อนนะ
เออ
ละยังไงล่ะ
เออ
<laughs> ไหนละเล็ด
ไงดึงจังนะ
เฮ้ย